วันนี้อากาศดีนะพี่น้องพริกข่อยมันสิรอดชีวิตบ่นี่ เห็นแดดแน่ว่าใดพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ อันนี้คือเราผสมดินแล้วเด้อ ผสม ปุ๋ย ผสมเปลือกไข่ ไปดูเราจะแยก ปลูก ดูซิว่ามันจะติดให้เราไหม มาดูกันด้วยค่ะวิธีการปลูกของเรา เอ้ย แต่ว่ามันก็คือ เป็นยังไงคือแข็งแต่พี่น้องมึง อย่าตายเด้ออีหล่าเอ้ย ดูสิ อย่าตายขี้จากกันเด้อ พี่น้อง ฮะ ข่อยปลูกนี่ก็บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังพี่น้อง ฮะอิหยังคือของเก็บเก็บ โซโลว่ามันงู ฮะ อย่าตายเด้อ สิตายบ่นี่พี่น้อง หึจักเป็นบ่เป็นดอกข่อยก็ได้ เอามาเบิ่งกันบัดนี้มันสิสิรอดบ่ มันเจ้าเห็นหยังบ่พี่น้องมันคือขวยขี้โปมบ้านเฮาแท้ เบิ่งแหน่ แต่มันก็คือขวยขี้ไก่เดียนวาดหนึ่ง มันก็ มันก็มีไปทั่วอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง เอ๊ เอาเสียมมาขุดเบิ่งบ่หือ คือขวยขี้ไก่โปมเอ้ยคือขวยขี้โปมบ้านเฮาแหม เอ่อพูดภาษา ไทยภาษาลาวอาจจะ ภาษากลางอาจจะไม่ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะขี้โปมเนี่ย เบิ่งพี่น้อง อยู่นำสนามหญ้า เอ๊ะมันขวยอีหยังวะ มันขวยอะไรอ่ะอยากจะรู้จัง มันคืออะไรอ่ะ <laughs> นึกว่ามันขวยญี่ปุ่นถือเสียมมา โศกเบิ่งเขาสิหายเอาอีก ไม่เอาไม่เอาค่ะ ดอกไม้ก็งามบ่พี่น้อง ดู แมงภูกำลัง มาหา อะไรนะดูดเกสร ดอก เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้นะ อืมเห็นบ่พี่น้องสวยบ่ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะพี่น้อง ค่อยขอบอกเด้อวันนี้อากาศดี ใส่เสื้อแขนสั้นแล้วค่ะ วันนี้ เออโจโร่ดีใจมากเลย ไอ้หนูโจโร่มันดีใจมากเลย อากาศดีจังเลยวันนี้ โจโร่มารายงานงานตัวตามระเบียบครับผม โจโร่ที่ตามมามา มันเฮ็ดหยังยุ่มฮัลโหล โจโร่รายงานตัวครับผม อากาศดีมากเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อาทิตย์หน้ามีแววว่าจะอากาศไม่ดีอีกแล้ว เราก็จะมาทำความสะอาดบ้าน หลังข้างนอกที่ เมื่อก่อนเราไปเข้าป่าเวลาหน้าร้อนมานะพี่น้องไปเก็บผลไม้ตอนเช้า ก็ไปแต่เช้าตรู่ก็มานั่งทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ค่อนข้างจะรกซะหน่อยนะคะ บ้านค่อยนี่สมบัติห้างๆเยอะเหลือเกิน เยอะมาก ไม่อยากจะพากอ้าวปิดตู้ได้ไง เมื่อวานทำความสะอาดไปหน่อยหนึ่ง หน้าร้อนมาก็จะมีปาร์ตี้กันอยู่ตรงนี้ เป็นบางครั้งนะคะพี่น้อง อากาศก็ อืม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่สำหรับใส่ผลไม้ค่อยก็ก็ถอด <coughs> ถอดปลั๊กออก เวลาหน้าหนาวมานะพี่น้อง แต่รู้สึกว่าเธอจะผิดปกติ เหมือนมันจะเสียอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้อง เพราะว่าเห็นมัน <coughs> เห็นมันเป็นน้ำแข็งไหม ตู้เย็นธรรมดาก็จับตัวเป็นน้ำแข็งเลยพี่น้อง ไม่รู้มันเป็นอะไร ผู้ใดหูก็บอกนะเด้อพี่น้อง แบบว่า เอาอาหารเข้าไปหรือผลไม้เข้าไป เป็นน้ำแข็งเฉยเลย มันต้องเป็นอะไรแน่ๆ แต่ตู้เย็นก็ยังไม่เก่าเท่าไหร่นะพี่น้อง ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ ใครมีวิธีแก้บอกได้ด้วยจ้ะ อืม นี้เลยจ้ะ เออ มีตู้ลำโพงเสียงฟังเพลงเวลา ถ้าอากาศไม่ดีก็เข้ามานั่งในนี้ทำความสะอาดผลไม้เนาะ ทำงานบักทำความสะอาดบักดำบักกับบักแดงเลยพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องแล้วที่นี่ก็สิ วันนี้อากาศดีก็จะขอทำตัวทำความสะอาดรอบๆ ใบไม้ก็รู้สึกจะเยอะ ทำความสะอาดก่อนด้วยจ้ะ ทำเสร็จแล้วจ้ะ แต่ก็ทำไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะ ถ้าจะให้ดี จะให้ไม้มันทนต้องลงน้ำมันใช่ไหม ทาน้ำมัน ดูโต๊ะข้างนอกมันทั้งฝนทั้งหิมะเนาะพี่น้อง ทุกอย่างไหม ก็จะพังตามสภาพอากาศเนาะ ดูโซโล่มันชอบมากอยู่ข้างนอก มันก็นอนดูรถวิ่ง ผ่านถนนนะพี่น้อง แม่บอกไม่ให้ไปไกลนะ ไม่ให้ไปใกล้ถนน ก็ไม่ไปเด้ มันก็หูจักความอยู่เด้พี่น้อง โซโล่มันหูจักความอยู่โซโล่มันนอนดูรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเหรอลูกดูดอกไม้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนิดๆหน่อยๆนะพี่น้อง ก็มาดู จากที่ว่าเนาะ อันนี้เป็นต้นแพเออคารอนฮารอน หรือว่าเขาเรียก เอ่อ ราสเบอร์รี่บ่ นี่เด้อพี่น้อง ต้นมันก็มันก็สิบ่ตาย มันก็สิยืนอยู่สิ แต่ไม่ตายนะจ๊ะ เธอกำลังจะแตกออกมาเป็นใบนะพี่น้อง มันก็สิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง เข้าหน้าหนาวมามันก็สิสั้นสางหลางจั่งซี้ล่ะ ดอกกุหลาบ หน้าบ้านพุ่มดอกกุหลาบป่าเนาะ มันก็จะออกแล้ว ก็เริ่มจะผลิใบออกมาแล้วนะพี่น้อง คุณเธอก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง วันนี้อากาศดีมากเลย หวังว่าพรุ่งนี้ก็จะอากาศดี หวังว่าเนาะพี่น้อง ก็ให้ดูสภาพหน้าบ้าน ติดถนนรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมา ดูลูกชายค่อยพี่น้อง ดูลูกชายค่อย นอนดู <laughs> นอนดูอีแม่ทำอะไรวะ มันวะ อีแม่ทำอะไร นอนนับรถเหรอลูก เออดอกไม้ของเราโอ้ยมันกำลังสิแตกขึ้นมาพี่น้อง อันนี้ดอก เอ่อ ขึ้นมาก็สิเป็นหัวใจ พี่น้องเอ้ย อันนี้สิให้ดู เอ่อ ที่เขาไปเก็บกันในป่า นี่ ที่เขาไปต้มกินลวกกินพี่น้อง บ้านค่อยมีเต็มเลยนะ มีทุกที่เลย แต่นี่มันเพิ่งขึ้นนะพี่น้อง อืม ดอกไม้เราก็จะเริ่มแล้วนะ อันนี้คือหญ้าสิงโตที่เขาไปเก็บกินกันนะพี่น้อง กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว กระเทียมป่า นี่เห็นบ่พี่น้อง กระเทียมป่าก็เริ่มขึ้นแล้ว อืม ดูดอกไม้ มันก็เริ่มขึ้นมาแล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ โซโล่ไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะครับ โซโล่บายบายก่อน โซโล่ บายบายครับ